พัดลม โอ้ประเทศไทยเป็นประเทศไทยจำกัด
โอ้อากาศดีมากพระจันทร์แจ่มเลย
โอเค
ทุกคนหลังเวทีพระจันทร์แจ่มมาก
อันละ10 บาท พัดลมพัดลม
เขาตลอดถ่ายบนเวทีก็ไม่ได้ถ่ายตอนนี้
ทำไข่มาดูไม่เห็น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  รับรองว่าไม่เห็น
นั่นไงลงมาแล้วตัว
มาอยู่แถบชายห้วยเลยนะห้วยห้วย ผมบุก
ซ้ายเข้ามาทางขวาโอ้โหวิ่งซะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
แล้วส้วมก็อยู่ไกลหลังโรงเรียนเขาไม่เปิดห้องน้ำเลยเหรอ
ช้างมันตัวโตเมาจมูกยาวๆ
แม่โทษนะครับแม่
10 บาทครับ
อ๋อ อันนี้ไม่ได้นะเขาเป็นทางเดินแล้วพาเขาขอไว้
ลอยกระทงกันหรือยัง
เขาอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเดินไม่ได้ช่วยกันดูครับดีกว่าเขามาไล่เราออกทีหลังแล้วเราไม่มีที่นั่ง
เด็กชายสุชาติมีใหญ่ใช่ไหม
เอามา ไม้เขาปักไม้ไว้แม่จ๋า มาได้สี่เหลี่ยม
เขาดึงยาวไปนู่นเลยนะ
เอา
พัดลมกับหม้อ
ไปแม่เอาไปใส่มะม่วงที่บ้าน เอาไปใส่มะม่วงที่บ้าน แต่ตอนนี้มีมะม่วงมีแต่ป่าอ้อย
พัดลมกับหม้อ
มีให้ดูนะทุกคน คนเยอะเยอะวันนี้หินเพียบเลยอ่ะเนี่ยหินเอาเก็บมาด้วยเด้อ
หม้อ 10 บาทแล้ว
เหมือนมีละอองฝนว่ะมาไงวะ
ฮะละอองเหรอ
ละอองเม็ดๆลงหัวอยู่เนี่ยรู้สึกอยู่เนี่ย
ใครยังไม่มีหม้อนะ หม้อมาแล้ว
เดินไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้คนเยอะแล้วคนมางานเยอะมันไม่ได้แล้ว
ผู้ที่ได้หม้อนี้ไปกับพัดลมได้แก่ผู้ที่
อะไรหรอก โอ้ยโทษ
สามบัญชีครับเป๊ปซี่ ไอ้เขียวโคล่าไอ้ดำเป๊ปซี่ นะ7 บาทเบอร์เดียว3 เบอร์ 20แล้ว เจ๊นี่มันอะไรกันเล่ามาด่าขี้เมาทำแล้ว อยู่ใกล้ๆนี่เองนะนี่นะนี่นะนี่เรือลอยลำมาตามชายคลองเจอข้าวเม่าทอดลอย
มึงเล่นปัดข้าวกูเสียเพลงเลย
เหลืองหอยเลย อร่อย มะนาวปีบมะนาวไปยื่นมือมันน่ะ
ลุงแกหาม
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะหนาวแล้ว
เย็น
ดีว่าเตรียมเสื้อหนาวมา
มือจะหลุดแล้วคือ
ผมเก็บแล้วเนี่ยเอาไว้ในหน้ารถแล้ว
ลากลาก ลากคือลาก ลื่นหัวลื่น
เย็นตรงนี้มีแต่ป่ามีแต่เขา รอบๆมีแต่เขา
และ สาวหน้าตาดีควักไข่ไปยิ้มไปนะครับ ตัดใกล้เอาไข่ออกมาดู โอ้โหเอาไข่มาดูอายแล้วดิเลขที่ออก73เนี่ยใครมี73เอาไปนะ
73 73ชมพู่เมื่อกี้78 น่าโมโห
แน่จับเองแล้วก็ถูกเอง
ชมพู่มันเลือก 78ออก 74
แต่ไม่เก่ง อย่างคุณป้าเนี่ย
บอกไม่ต้องโมโห
73เอาไปทอดเอาไปต้มเอาไปต้มเอาไปทอดนี่ให้ผัวซักกระโปรงนั่นไงซักกระโปรงที่นุ่งมา โอ้โห เบอร์เดียว7 บาท3 เบอร์20
ดาบารมี และค่ำคืนนี้ครับท่านจะได้พบและสัมผัสกับ สาวน้อยมหัศจรรย์ขวัญใจมหาชนคนของคุณ
ลงน้องนะทุกคน
หวังแรงเชียร์และแรงใจ
ผมเข้าใจทุกคนนะ
นะครับปูเสื่อปูสาดปูกระดาษรองนั่ง ค่ำคืนนี้ไม่มีอัน
เอาช้างมาแล้ว10 บาทแล้วช้าง
กลับสวน ที่แห่งนั้น งามดังฝันคู่ควรเทพธิดา เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล
ช้าง
ไปได้เห็นได้ชม ไม่มีอีกแล้วนางฟ้า เดิมทองดินและที่น้ำตา จากวันนี้
เน็ตร่วงทุกคนไม่ไหวแล้ว
ไม่มีวันลืม
ซ้ายทางขวาเลย ทางหน้าข้างหลัง80 บาทตู้เย็นเหรอ
ณช่วงโอกาสต่อไปนี้ทีเลยครับ
ตู้เย็น80 บาท
ทุกคนมาดูลำกันนะ